เดี๋ยวเปิด
เปิดลำโพงก่อน
เปิดหน้าก่อน เปิดลำโพงก่อน
แม่นอยู่แล้วมันบ่คักกันหน่อย
อ๋อ
มันบ่เห็นหน้าเห็นตาสิจื้อหน้าพระอาจารย์บ่ได้เลย
ไว้หน้าเห็นตาเนาะ โอ้สาธุก็ กราบขอโอกาสนะครับ ครูบาอาจารย์ ทุกรูปนะครับ ทุกท่าน ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย ต้องขึ้นซับไตเติลไหมคุณโยม ฟังออกนะ
โดยโดยโดย
อ่าไม่ต้องให้อาจารย์แปลอีกที่เด้อ
เข้าใจ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
อ่า
แต่พูดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
พูดไม่ได้
อ๋อพอฟังได้เนาะ
ฟังได้แต่พูดบ่ได้
ฟังได้แต่พูดไม่ได้
อ๋อ นี่ปอตู้นี่เจ้าภาพวันนี้ใช่ไหม
โดยโดยโดย
ชื่ออะไรครับ
ผู้เวีย
พ่อเวียง คุณแม่
แม่อ้วน
แม่อ้วน โอ้อยู่ไกลเนาะ
อยู่ไกล
แม่อ้วนเหรอ
อัวอัวอัว
อ๋อ ไหนเจ้าของวันเกิดอ่ะ
ไม่อัว
ไหนอ่ะ
แม่เจ้าของวันเกิดน่ะ
เจ้าของวันเกิดเออ
โชว์ตัวหน่อย อ๋อ สาธุพร้อมกันคุณโยม
สาธุ
อ่า แล้วมีใครอีกเจ้าเจ้าของวันเกิด
บ่มีค่ะหน่อย
นี่ ที่คนนี้รับขวัญ
อันนี้เป็นพ่อเป็นพ่อของผู้นั้น
อ๋อเป็นพ่อ อืม อ๋อ Happy Birthday นะ อ่า แข็งแรง แข็งแรง เอาละ
Gracias แม่แด
อ่า Gracias แปลว่า
ขอบใจ
อ๋อขอบใจ อาตมาต้องตอบว่ายังไง สาธุ <laughs> โฮลาโฮลา
โอ้ล่ะ
<laughs> ได้คำเดียวมาตั้งแต่โคลัมเบียแล้วจนถึงเนี่ย <laughs> ขอขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมนะทุกท่าน คงได้ยินนะครับที่อยู่ไกลๆนู้นนะ อ๋อ เสียงไม่ค่อยดี
เลย
เพราะว่าได้ของที่ระลึกมาจากน้ำตกอีกัวซู
โดย
เมื่อวานก็คุณโยมเอาอยู่เอายาไปถวาย
อ่
โดย
เขาถามว่าใครแน่
า
โดย
อาตมาก็ไม่เข้าใจว่าใครแน่แปลว่าอะไร
อ๋อก็น้อย โดย
อ๋อ อาตมาไม่ค่อยแน่จริงแล้วก็เลยป่วย
โดย
<laughs> อ๋อ ก็ดีใจนะครับ ได้มาเจอญาติโยมเนี่ย
สาธุ
ทั้งๆที่อาตมาก็อยู่นู่น ประเทศไทยนู้น แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาปี สองพันหนึ่ง
สองพันเอ็ดอ่า
อ่า สองพันหนึ่ง แล้วก็มาอยู่ที่ฟลอริดาของอเมริกา แล้วก็ท่านเจ้าคุณพระวิจิตรธรรมพานี
อ๋อ
ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดฟลอริดาธรรมาราม ท่านก็ชวนอาตมาให้มาที่โคลัมเบีย ที่ประเทศโคลัมเบียที่ทางมหาวิทยาลัยเขานิมนต์เอาไว้ แล้วก็ทาง เอ่อ ท่านทูตสรยุทธ ท่านก็นิมนต์พระคุณเจ้าหลายรูปแล้วครับ ไปที่นั่น แล้วก็อาตมาก็ตกค้างเลยทีเนี้ย ท่านเจ้าคุณกลับไปแล้ว
อ๋อ อ๋อจะได้มานี่เนาะ
อาตมาก็ตกค้าง ท่านก็ฝากไว้กับอาจารย์ดำรง ท่านก็ดูแลมาตลอดทุกเส้นทางนะ ก็
อ๋อ
กราบขอบพระคุณมากๆนะ ยังไม่ทิ้งกัน
โดย
เออ แต่อาตมาก็จะ จะ จะกลับแล้ววันที่สิบเจ็ด
ครับอเมริกาบอกอาจารย์
ไป อะไรสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
อาจารย์สุธรรมก็นัดไปเจอกันที่โน่นอีก
โอ้เพิ่นจะไปพุ่นอีก
ใช่ โยมรู้จักใช่ไหมอาจารย์สุธรรม
โดย
ที่เดินเก่งๆอ่ะ
โดยเขาน้อยติดตามเพิ่นนะ
ไม่ค่อยท่านไม่ค่อยได้ ได้ ได้นั่งรถอ่ะ ท่านชอบเดิน
โดยมันเพิ่นมีแต่
อ่
เดิน
ยาง
า
มาเกือบทั่วโลกแล้วคุณโยม
โดย
อ่า
เขาน้อยติดตามเบิ่งเพิ่นหลักสาธุสาธุก็เลยมาเห็นเพิ่นอยู่นี่
ใช่อาตมารู้จักกับท่านเพราะว่าเดินธุดงค์อะไร
อ๋อ
ท่านมีโปรแกรมเดินธุดงค์ที่ฟลอริดาเจ็ดวัน อาตมาเนี่ยเดินมาตั้งแต่เด็กๆนะใช่ไหมคุณโยม แต่ว่าเดินตลอดเจ็ดวันเนี่ยมันยังไม่เคย ก็ลองดู ลองเดินดู ว่าระหว่างเท้าแตกกับหน้าแตกอันไหนจะมาก่อน เข้าใจกันว่าหน้าแตกใช่ไหม หน้าแตกคือเดินไม่ไม่ครบเจ็ดวันอ่ะ และเราก็ระหว่างเท้าแตก หน้ายังไม่แตกคุณโยม วันแรกเท้าแตกเลย จากนิดหนึ่งไปบอนยาวยาวยาว แต่ว่าด้วยความอดทน พระอาจารย์ก็ให้กำลังใจตลอด ท่านเดินไปเถอะ เมื่อท่านเดินไปถึงวันที่สี่ และความรู้สึกเจ็บปวดนั้นจะหายไปหมด
อ๋อ
กว่าจะถึงวันที่สี่คุณโยม ลองอย่างดูสิ มันจะให้ความเจ็บปวดมากขนาดไหน อาตมาก็ได้สัจธรรมว่าระหว่างใจกับกาย ทุกคนโยมก็ต้องมีใช่ไหม
โดย
มีกายก็ต้อง
ดีใจ
มีใจ ถามคุณโยมทั้งหมดว่าระหว่างกายกับใจอันไหนใหญ่กว่ากัน ทุกคนจะต้องตอบว่าใจใหญ่กว่ากัน เพราะใจเป็นคนสั่ง
โดย
ให้กินให้เดินให้เที่ยวให้ช้อปปิ้ง ให้สั่งของออนไลน์
โดย
กายไม่ได้สั่งหรอกใจมันเป็นคนสั่ง แต่พอไปเดินธุดงค์ปั๊บเนี่ยคุณโยม รู้เลยว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน เดินเนี่ยมีโยมผู้หญิงก็เดินด้วย มีโยมผู้ชายก็เดินด้วย มีพระเดินด้วย คนที่ไม่เคยเดินคุณโยม เคยเห็นนักวิ่งมาราธอนไหม นักเล่นกีฬาไหมที่กล้ามเนื้อมันฉีก ใช่ไหม และก็ที่ตะคริวมันจับ พอตะคริวมันจับเนี่ย มันจะล็อกร่างกายไม่ให้เดินอีกเลย พอกล้ามเนื้อมันฉีกเนี่ย มันความเจ็บปวดมันจะล็อกร่างกายไม่ให้เดินอีกเลย แม้จะใจจะใหญ่แค่ไหน
ไปบ่ได้
มันจะไม่ให้ร่างกายไปแล้ว เพราะมันล็อกเอาไว้แล้ว เหมือนกับโยมที่ขับรถ
โดย
แล้วหลับใน
โดย
เคยยินได้ยินเขาเล่าใช่ไหม ว่า
โดยโดยโดย
ขับรถแล้วมันหลับใน
ข้าน้อยก็ถึกแล้ว
นั่น เพราะว่าอีกห้านาทีก็จะถึงอยู่แล้ว จะฮอดอยู่แล้ว ใจบอกว่าไปต่ออีกนิดเถอะ มันถึงแล้วอีกห้านาที อีกสองนาที อีกหนึ่งนาทีก็จะถึงแล้ว ใจมันก็จะไปให้ถึง แต่กายมันไม่ไปแล้ว
จนมันไปสิแล้วก็นอนไปทุกทุกอย่าง
อ่ามันเลื้อยแล้วครับ มันเลื้อยแล้ว
ข้าน้อยถึกแล้ว
แสดงมันเลื้อยเนี่ยใจไม่สั่งการแล้ว กายไม่สั่งการแล้ว กายมันก็จะล็อกให้หยุดอยู่ทันทีเลย เห็นไหมล่ะ ระหว่างกายกับใจนโยมต้องสร้างความสัมพันธ์ให้ไปให้ได้ ถ้าเราสละร่างกายมาก ร่างกายก็จะอ่อนเพลีย ถ้าเราสละใจมากใจก็จะอ่อนเพลีย เพราะเราใช้งานมันมาก ทีนี้เราต้องคืนกำไรให้ร่างกายบ้าง ต้องคืนกำไรให้จิตใจบ้าง อย่าไปใช้ใจมันมาก พอใช้มันมากมันจะทุกข์มาก มันจะเจ็บปวดมาก ร่างกายก็เหมือนกัน ถ้าเราไปหักโหมกับงานมากเนี่ย เราไม่พักไม่ฟื้นเลย สักวันหนึ่งมันจะเอาคืนเรา ทีนี้เราต้องคืนมันบ้าง ต้องเสียสละบ้าง มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังว่า ถ้าโยมในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ โยมในห้องทั้งหมดเนี่ย แล้วก็เป่าลูกโป่งคนละลูก เป่าลูกโป่งลูกจากไหมลูกโป่งเป่าคนลูกโป่ง แล้วก็เขียนชื่อคุณโยมเนี่ยแหละ ติดไว้กับลูกโป่ง แล้วก็ปล่อยไว้ในห้องนี้ แล้วคุณโยมทุกคนออกไปข้างนอก และอาตมาจะสั่งว่า กลับไปในห้องแล้วหยิบลูกโป่งที่เขียนชื่อตัวเอง ถามว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน บางทีเป็นวันนะหาชื่อตัวเองไม่พบ เพราะว่าในห้องนี้มันเยอะมาก ถามโยมว่าจะหาวิธียังไง ให้ได้ชื่อที่ติดกับลูกโป่งของตัวเอง เข้าใจคำถามไหม
โดย
มีวิธีไหมครับ จะให้ได้ลูกโป่งของตัวเองที่มีชื่อของตัวเองปรากฏที่ลูกโป่งแล้วถือเอาไว้ในกำมือ
เขียนใหม่ก็หน่อย
เขียนใหม่ไม่ได้จ้ะ
ซอกเอานะซอกหน่อยซอกเอา
มีวิธีแนะนำ เช่นโยมพ่อไปเห็นชื่อลูก ชื่อลูกโป่งคนนี้ และรู้จักกันทุกคนใช่ไหมครับ ใครได้ลูกโป่งคนไหนก็เอาไปให้กับคนนั้น
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
ไม่ต้องใช้เวลาทั้งวันแล้วแค่ห้านาทีเนี่ย
อ้าวถูกต้องถูกต้อง
จำเอานะคุณโยม
จับเอาโลดเนาะ
ใช่ ฉะนั้นเราอย่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว
อ่า
เราต้องทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก่อน แล้วก็จะได้
สบายสบาย
ความสามัคคีเนี่ยรวดเร็วฉับพลันทันใดเลย
สบายสบาย
นี่ธรรมะง่ายๆเลย นี่เรื่องหนึ่งนะจำเอาไว้ว่าอาตมาเนี่ยเล่าให้โยมฟัง วันหนึ่งอาตมากลับมายามอาจารย์ดำรงอีก ถ้าท่านให้มานะ
สาธุได้มา
<laughs>
มาเด้อขะหน่อย
ก็จะมาอีก
ได้มา
แล้วก็มาเยี่ยมครูบาอาจารย์อีก
เอ้ย
ท่านมีเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่ออาตมานี่โอ้ยสูงส่งจริงๆ
อยากมาเยี่ยมแล้วค่ะหน่อย
มาหลายแห่งดีขะหน่อยมาหลายแห่งดี
ช้า
อยากให้มาเยี่ยม
มาลายโด
มาหลายแห่งดีขะหน่อย
มามา เดี๋ยวมาอีก มาอีก
เลย
เพราะว่าบุพเพกตบุญญาตา บุพเพสันนิวาส
เลย
ดูอเจ้ากันไหม ไม่ได้ดูใช่ไหมเรื่องอเจ้าละคร เออ บุพเพสันนิวาสเนี่ย มันต้อง
มันต้องมา
เคยสร้างบุญ เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนในชาติปางก่อน
มันต้องได้ร่วมกัน
ปุพเพกตบุญญาตา เคยตักบาตรด้วยกัน เคยทำบุญด้วยกัน เคยสร้างวัดด้วยกัน เคยฝังลูกนิมิตด้วยกัน สองอย่างเนี่ยทำเอาไว้เถอะ มันไม่สูญหายและก็มันมาพ่อ มันมาพบมาเจอกันอีกแน่นอน จะมีนิทานอีกเรื่องนะ อีกเรื่องหนึ่ง ฟังดีๆเลยเรื่องนี้
ขะหน่อยฟังอยู่ฟังสนใจอยากฟังอยู่ขะหน่อย
มีวัดอยู่วัดหนึ่ง วัดนั้นไม่ใช่ชื่อวัดหลวงอาร์เจนตินา สมมติว่าเป็นวัดวัดหนึ่ง ในวัดวัดนั้นเนี่ย มีพระอยู่ห้ารูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ไม่ใช่ห้ารูปนี้
เดี๋ยวนี้ก็แม่นอยู่
เออแม่จู
เลย
คล้าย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 ๆ แล้ววัดนั้นมีพระพุทธรูปทองคำที่เขาสักการะบูชาของชาวบ้านญาติโยมเนี่ย มานานแสนนานเลย พระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจญาติโยมทุกผู้ทุกนาม พอไม่สบายใจก็ไปกราบพระพุทธรูป ก็เห็นพระพักตร์พระพุทธรูป พระพุทธรูปยิ้ม มีความสุขแล้วมีความสบายใจ แค่เข้าไปกราบ ความทุกข์ก็หายไปแล้ว ความสุขก็เข้ามาแทน นี่เป็นที่หมายปองของพุทธศาสนิกชนทุกท่าน แต่พระพุทธรูปทองคำองค์นี้เป็นที่หมายปองของโจรผู้ร้าย อยากจะนำมาบูชาเป็นคนเดียว ไม่ให้คนอื่นบูชาแล้ว อยากจะเอาไปขาย
อืม
และก็มาที่วัดแห่งนี้เพื่อที่จะปล้นพระพุทธรูปองค์นี้ไป ปล้นหัวใจชาวบ้านไป กระชากหัวใจชาวบ้านไป ใจร้ายไหมครับ โจรเนี่ยใจร้ายมาก เพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยชาวบ้านก็สร้างมาตลอดมานานแล้ว แต่อยู่ๆกลับมาฉวยโอกาสจะเอาไป โจรมากันด้วยกันสามคน มาถึงก็กราบกับเจ้าวาดเลย ว่าผมขอปล้นพระพุทธรูป ในอาวาสนั้นนะมีพระอยู่ห้ารูป ที่รูปที่หนึ่งคือเจ้าวาด รูปที่สองที่ปรึกษาเจ้าวาด เจ้าวาดบางอย่างก็ไม่รู้หรอก ต้องถามที่ปรึกษาใช่ไหมคุณโยม อ่า อันนั้นไม่ดี อันนั้นดี อันนั้นถูก อันนั้นไม่ถูก ปรึกษา ผู้ช่วยเจ้าวาด ท่านก็แก้ปัญหาให้ตลอด ไม่ว่าเรื่องใดๆนะ ปรึกษาเจ้า ผู้ช่วยเจ้าวาดตรงนี้ท่านปรึกษาให้คลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่าง รูปที่สาม เพื่อนของเจ้าวาด เพื่อนของเจ้าวาดเนี่ยจิบกาแฟก็ได้ จิบชาก็ได้ นั่งพูดคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้จิปาถะ ตายแทนก็ได้ครับ เพื่อนของเจ้าวาดเนี่ยตายแทนเจ้าวาดได้ เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นหมู่กัน รูปที่สี่ เลขาของเจ้าวาด จับจ่ายใช้สอยซื้อของโน่นนี่นั่นสร้างโน่นสร้างนี่รับคงรับแขกใครไปมาเนี่ย ต้องผ่านเลขาเจ้าวาด รูปที่ห้าครับสำคัญมาก ตรัสครูของเจ้าวาดครับ คู่อริของเจ้าวาดนะพูดง่ายๆศัตรูของเจ้าวาด ไม่ว่าเจ้าวาดจะสร้างอะไร ไม่ว่าเจ้าวาดจะคิดอะไร ไม่ว่าเจ้าวาดจะพูดอะไร ขัดคอตลอด ขัดใจตลอด คนเนี้ยนะ อ่า ทีนี้วกมาถึงโจรที่จะปล้น โจรบอกว่าผมขอพระพุทธรูปนี้ไป แต่ขอตัวประกันหนึ่งท่าน ถามคุณโยมว่าเจ้าวาดจะส่งใครเป็นตัวประกัน จะส่งที่ปรึกษาหรือเพราะว่าที่ปรึกษานี่เก่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี้ได้สบาย ส่งเพื่อนนะ เพื่อนในตายแทนกันได้ส่งเลขาเจ้าวาดเลขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้แทนทุกสิ่งทุกอย่าง ส่งศัตรูของเจ้าวาดได้ทีได้โอกาสแล้ว ไม่มีโอกาสไหนที่ดีเท่านี้อีกแล้ว เดี๋ยวเจ้าวาดต้องส่งศัตรูเพื่อที่จะกำจัดออกไปถามคุณโยมเนี่ย เจ้าวาดจะส่งใครครับ ใครคิดว่าส่งศัตรูยกมือขึ้น เกาหัวยังไม่ยกนะโยม <laughs> ใครคิดว่าส่งเลขาเจ้าวาด ใครคิดว่าส่งเพื่อน ใครคิดว่าส่งที่ปรึกษา ตอบได้ไหมครับคุณโยม
ตอบเพิ่นแม่ละบัดนี้
บ่เคยได้ยินป่านนี้
ตอบคุณยกมือน่ะ
ย่านตอบบ่ถูกกัน
สรุปให้โยมได้ฟังว่า เจ้าวาดไม่ส่งใครเลยครับ ส่งตัวเองไป ทำไมต้องส่งตัวเองไป ที่ปรึกษาท่านอยู่ครับ ท่านอยู่ทำหน้าที่เหมือนกับที่เคยอยู่มา บอกกับเพื่อนว่าท่านอยู่ทำหน้าที่ต่อไปบอกกับเลขาว่าท่านต้องอยู่วัดทำต่อไปบอกกับศัตรูว่า ท่านต้องอยู่วัดทำหน้าที่ต่อไป ที่ปรึกษาจะรักเจ้าวาดมากยิ่งขึ้น
เนาะแม่
เพื่อนจะรักเจ้าวาดมากยิ่งขึ้นเรื่องแค่นี้คอขาดบาดตายแล้วแต่ท่านไม่ส่งผม
หน่อย
ท่านยอมไปเอง
ไปตายแทน
ท่านยอมไปเอง
ตายก็ตายแทนกันหน่อย
ศัตรูเนี่ยขนลุกขนพองแล้วท่านต้องส่งผมแน่นอนแล้ว แต่ท่านไม่ส่งครับคุณโยม ท่านยังให้อยู่วัดที่วัดท่านมีเมตตามีพรหมวิหารทั้งสี่อยู่เต็มเปี่ยมเลยเจ้าวาด ผมขออาสาไปเองครับ
หน่อย
นี่สรุปให้เห็นว่า โจรเนี่ยแทนที่จะเอาพระพุทธรูปไม่เอาครับ วางพระพุทธรูปกราบลงตรงนั้นเลย เพราะความเสียสละของเจ้าวาดครับ ความเสียสละตัวเดียวคุณโยมยึดมั่นทำลายแม้แต่โจรที่จะคิดจะปล้นครับ หยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดร้ายกับเจ้าวาดเลย หยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดร้ายต่อพระพุทธรูปเลยครับ ความเป็นหมู่ความเป็นเพื่อนความเป็นสหายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ความเป็นศัตรูที่เคยคิดอาฆาตพยาบาท ลดน้อยถอยลงไปแต่ถ้ามันยังคิดไม่ได้ <laughs> โยมช่วยพิจารณาเถอะ ใช่ไหม
ໂດຍ
เข้าใจไหมทีนี้
ຮຽນ ກຳລັງຮຽນ ຮຽນຮູ້ໄປຂະນ້ອຍ ຮຽນຮູ້ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນເດ້
นี่แหละ <coughs> ก็สองสามเรื่องนะก็ขอฝากคุณโยมไว้นะครับ
ໂດຍ
นิดๆหน่อยๆธรรมะ
ເພາະວ່າຢູ່ ນີ້
โอ้ให้มัน
ก็
ຢູ່ ນີ້ມັນກໍ ບໍ່ມີ ເພິ່ນມາບອກມາເວົ້າໃຫ້ຟັງຈັ່ງຊີ້
พุทธะอาจารย์เนาะ
บ่มีผู้มาโผดมาพาย
ມັນກໍມີ ເພາະວ່າ
สาธุ
กันหน่อย
ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນດີຫຼາຍ ເພາະວ່າກໍໄດ້ຮຽນຮູ້ໄປຂະນ້ອຍ
สาธุ สาธุ เอ้า สุดท้ายนี้หลับตาครับ close your eye นั่งสมาธิครับ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้ากำหนดว่าพุทหายใจออกกำหนดว่าโธ ตั้งกายให้นิ่ง ตั้งจิตให้มั่น นึกถึงคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงคุณบิดามารดาผู้ที่มีพระคุณ นึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงคุณงามความดีที่เราเคยสั่งสมมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้ และความดีนี้เราจะต้องสั่งสมอบรมเพิ่มพูนอยู่ต่อไปเนืองๆ ให้ร่างกายและจิตใจของเรานี้ ซึ่งพ่อและแม่ให้ร่างกายนี้มาแล้ว จงใช้ร่างกายอันนี้จิตใจดวงนี้ให้มีแต่คุณประโยชน์ ต่อตนเองและเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติ ตั้งจิตให้เป็นเมตตา ตั้งจิตให้เป็นกรุณา ตั้งจิตให้เป็นมุทิตา ตั้งจิตให้เป็นอุเบกขา ท่านก็ชื่อว่าเป็นพรหม เป็นเทพ เป็นธิดา เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของมวลมนุษย์นี้แล้ว พระพุทธเจ้ายกย่องเชิดชูว่ามนุษย์นี้เป็นมนุษย์ที่สามารถฝึกได้อบรมได้ สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีได้ เพราะว่ามนุษย์เรามีจิตใจที่งดงาม มีจิตใจที่อ่อนโยน มีจิตใจที่มีเมตตา มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารี เห็นเพื่อนได้รับความทุกข์เราก็หยิบยื่น ทางด้านกายก็ดี ทางด้านกำลังใจก็ดี อุ้มชูฉุดให้เขาได้ยืนขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเราได้สร้างคุณงามความดีในแต่ละวัน ในแต่ละที่ ในแต่ละแห่งแล้ว ขอให้รักษาความดีอันนี้เอาไว้ เหมือนกับเกลือรักษาความเค็ม กำหนดลมหายใจเข้าออก ว่าพุทหายใจออกว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำให้ทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย วันละห้านาทีก็ดี วันละสองนาทีก็ดี วันละสามนาทีก็ดี ขอให้ทำทุกวัน ขอให้ทำเป็นประจำ ขอให้ทำเป็นเนืองนิด การกำหนดลมหายใจก็ถือว่าเป็นคุณอนันต์มีประโยชน์มหันต์ เราจงฝึกเถิด เพราะอันนี้พระพุทธเจ้าค้นพบมาแล้ว ท่านใช้แล้ว ท่านไม่เก็บเอาไว้กับตัวของท่านเอง ท่านได้สอน ท่านได้แจกจ่ายให้กับมวลมนุษย์ของเรา ได้มีความสุขความเจริญ ขอเจริญธรรมเจริญพรทุกท่านพร้อมกัน สาธุ
พอสาธุปุ๊บ
อนุโมทามิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บ่เซิ้นก็ได้เนาะเพราะว่าเทวดาเซิ้นมาแล้วมื้อเช้า คนบ่ทันขึ้นดอก <laughs>
อืมมันไม่ได้คือ
ก็สิได้ต่อแบบว่า
โอ้ได้ดีหลายขน้อยได้ดีหลาย
บาสีสู่ขวัญแบบหย่อๆเอาเนาะ
ยังได้ดีหลาย
สาธุสีสีสิทธิ ปะพรบวรวิเศษไปแก้วเกิดมงคล ฝนลงมาตกแต่งกวาดอิ่วแกว่งกงลาม พาดออกมาเป็นหลอดถอดออกมาเป็นปุ๋ยสวยออกมา เป็นเส้นเส้นและสี่พันคำ เป็นดังแก้วมุกดำใสสองงามอ่องต้องส่องใสทั้งนอกและในลำเลิศไฟแก้วเกิดเมืองสวรรค์ ปานให้อาตมามาบุกแค่ น้ำ ว่ามายื
มาเยอะกว่าเด้อ
ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปหมดสาน้ำใหญ่กินปาม ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่หน้ากินเขาก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปกินเหล้าน้ำมูน้ำฝงก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามายื ขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปโยธรรมน้ำพญางูก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไป โย น้ำพญานาคก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปลำบากน้ำโมผีตาย ก็ให้มาสา เมื่อนี้วันนี้ว่ามายื ขวัญเอ้ยยามเมื่อตาเว้นตกกับป่าแสงยามเมื่อตาเว้นแดงกับป่าไม้แหม ขวัญเจ้าไปอยู่หนเหนือหรือใต้ก็ให้หิบมาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญว่า การว่าเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้าอยู่สวัสดีมีความสุขเจริญความเจ็บเจ้าอย่าได้แหม ความไข้เจ้าอย่ามี ว่าสีสีไฟเส้นนี้เป็นไฟที่ศักดิ์สิทธิ์ผูกแขนแล้วมีฤทธิ์หุ่งเฮืองไปนาม อันโมโลคาไข่วัดไอ้บ่มาป่าพบแต่ทางก้าวหน้าเจริญขึ้นดอกบ่ถอยเป็นผู้เบาสำน้อยหาห้อยปีก็ยังดีคือเก่า บ่มีวันแก่เฒ่า ผู้สาวเจ้าห่มหักแพงความแห้งแข็งแห้งมันบ่มีวันแปรเปลี่ยนนะจนเกษียณหอดห้อยข้างยังนุ่มพอเราตั้งฝัน เออชีวิตต่อแต่นี้ให้มีตั้งแต่ความสุขอันโมมวนความทุกข์ให้ห่างไกลพันลี้โศกดีให้ห่างลำเขา โอ้ยไปให้ไกลห่างได้พบทางก้าวเจริญขึ้นดอกดังฝันน้ำให้เจ้าสุขที่มันเสมอมันดอกคือเก่าโศกหลากพาหลากไหลลังเก่าพร้อมเจ้ากัวโสวันนอนหลับนั่นได้เงินพันเงินหมื่นนะ เดินขึ้นมาโศกพันล้านเป็นเศรษฐีเด้อขออำนาจแห่งนะ ที่ศักดิ์สิทธิ์กับทั้งฤทธิ์ในจักรวาลกว้างคุณพระรัตนตรัยแก้วแววไว้ใสสอง จงส่องทางชีวิตให้สมใจเจ้าปรารถนาการงานให้ก้าวหน้าโศกสตาเฮืองหงเงินเดือนสูงปีละสามสี่สั้นโศกพันล้านเป็นเศรษฐีเด้อโอมปูอา กากาสาโสถีภาวันโตเต สาธุ อ่ะก็ถือว่า จบเนาะ
It won't be easy. You'll think It's strange when I try to explain how I feel that I still need your love after all that I've done. You won't believe me. All you will see is a girl you once knew.